มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc อมหนึ่งก Roblox ใน map นี้ทุยใน map ที่มีชื่อว่า Weapon Mayhem นะซึ่ง map นี้เป็นแบบแนว PVP สู้กันที่แม่งโคตรมีหลายแบบเลยท่านผู้ชมมันเป็น map ที่แบบเล่นง่ายย่อยง่ายอ่ะเหมาะกับการเล่นในเวลาว่างนะกูลองไปเล่นแล้วกูแบบขนาดกูเป็นมือใหม่นะกูยังแม่ง kill เยอะชิบหายเลยนะครับมันสนุกอ่ะเนี่ยขนาด description มันยังบอกเลยว่า fun and rewarding กูไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ with your friend ก็คือสนุกแล้วก็รับของรางวัลกับเพื่อนคุณและกลุ่มของคุณนะนั่นแหละนะก็มันเป็นเกมแบบแนว funny แหละนะไปเล่นกันเลยนะครับผมที่มาเรามาถึงแล้วนะซึ่งเกมแม่งก็เพิ่งเริ่มไปเลยเว้ยผมอยู่สีแดงนะครับผมโอเคผมต้องกำจัดสีน้ำเงินนะมึงมานี่ดิสวยสวยสวยโอเคนะครับ ซึ่งประเด็นคือกูต้องทำยังไงก่อนกูมีถังขยะนะครับให้โยนใส่ไอ้ขยะไปอุ้ย โอ้เชี่ย โอเค ดูว่าแล้วอุ้ยเชี่ย แจ้งอิด bro มึงดูเลือดกูดิเอาแล้วไงท่านผู้ชมเกมนี้กูก็เป็นมือใหม่นะครับฝีมือก็ไม่ได้โปรขอบคุณที่ฮิวกูเพื่อน นั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้ กูตายนะครับกูยังไม่รู้หาแล้วว่าเกมต้องทำไงแต่มันเป็นโหมดอะไร team deathmatch ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะครับซึ่งกูเป็นคนถือดาบแล้วกูต้องทำหาอะไรกูไม่รู้เหมือนกัน นะ เดี๋ยวมานี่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 โอ้ยเชี่ยมานี่นี่สวยไปซะ โอเคแล้วไงต่อครับผู้ชม อันนี้คืออะไรเทนนิสเหรอที่ ตีอ๋อที่ตีเทนนิส ประเด็นคือมันจะสร้าง damage ในประเด็น ไม่รู้ดิอ่ะ โอเคซึ่งเหลือประมาณอีก2คนนะครับ โอเคมาเพื่อนจริงๆไม่ใช่เหลืออีก2คนจริงๆมันคือการจำนวนที่ฆ่าได้มากกว่ามานี่ มาครับกูแบบเก่ง PVP อยู่แล้วเว้ยมานี่สตาร์ map โฟไอ้เหี้ย map Star Wars ที่กูเพิ่งอัดไปแม่งกูก็ โปรมานี่แจ้งอิด bro กูมันเก่งเห็นไหมมือใหม่อย่างกูเนี่ยเก่งแน่นอน เห็นไหม มาฮึบ ฮึบฮึบมาจริงๆมันไม่ใช่แค่ PVP โง่เฉยๆจริงๆมันมีให้สู้กับแบบ หลายๆอย่างอีกทั้งแบบ อะไรแบบแนวติดเชื้อซอมบี้แนวแบบ แนวช่วยกันสู้กับบอสอะไรอย่างงี้ก็มันมีหลายแนวอ่ะสนุกนะสนุก มาสวยสวย มากูฟันหมดแล้วตอนนี้นี่มึงมานี่เพื่อนมานี่มานี่โอเคนะครับตอนนี้นะครับกูติด top แล้วนะครับกูไม่รู้กูไปทำอีท่าไหนที่ทำให้กูเป็นอย่างนี้ได้นะคือแบบมือใหม่กูก็ยังเดือดด่านะครับแล้วกูไปฟันเขาหมดเลยนะ มานี่มานี่มาดวลดาบกันเชี่ย แจ้งอีก bro โอเค ใช้ปืนเหรอฮะมานี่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 เอ้ยเอ้ยอุ้ยเชี่ย แจ้ง bro แจ้ง it เหลือเวลาอีก4นาทีนะครับเล่น4นาทีนี้เสร็จอะไรเนี่ยกูได้ achievement รัวๆเลยท่านผู้ชมบวกก่อนหน้านี้ด้วยนะครับโอเคมาเพื่อนโอ้เชียแล้วไงโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่มานี่ Missile สวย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  ลองดูดิเป็นไงวะ อุ้ยอุ้ยของดีท่านผู้ชมของดีนะของดีอุดรเอาไอ้เหี้ยแม่งหมดแล้ว เอา ท่านผู้ชม กูใช้แป๊บเดียวแม่งหมดเลย เนี่ย อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยปืนนี้ไอ้ปืนนี้เหี้ยดาบดิใช้ได้ใช้ได้ครับดาบอันนี้ มานี่มานี่ อุ้ยเหี้ยดาบอย่างโหดนะท่านผู้ชม มานี่ไอ้สไนมึงทำกูเจ็บแสบมากครับอุ้ย shotgun shotgun นะผู้ชมมี2กระสุนซึ่ง อุ้ย กูยิงเหี้ยอะไรวะมันเป็นเสียงไก่อะท่านผู้ชมนี่โดนไปซะ แค่5 damage อะนะ ปะโถ shotgun แม่งกากชิบหายท่านผู้ชมใช้ปืนไฟน่าจะคุ้มกว่านะครับ วันนี้ไอ้มันนี่สวยไอ้ snipe ผมกำจัดได้แล้วครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเลิศประเสริฐศรีนะครับ สัตว์แล้ว มันวายไอ้เหี้ยซอมบี้ไหนเนี่ย เวน กระสุนกูเหลืออันเดียวเนี่ยไป มึงอย่ามายุ่งไอ้โรคจิตอุ้ยไอ้โรคจิตไปไกลเฮ้ยชูชูชูไปไกล วันนี้ให้ไอ้เชี่ย แม่งไอ้ไหนมันเอาไก่มาเนี่ยเฮ้ย เอา งงหมดแล้วเนี่ยว่าเหี้ยอะไรคือเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงปืนใหญ่เหรอเพื่อน กู shotgun แม่งเอ้ยสนุกดีว่ะ shotgun เนี่ยกูชอบ มาครับ ดูดิว่ามันจะไอ้ ตุ้มโดนไอ้เหี้ย10 damage ตุ้มอันนี้ไม่โดนว่ะ แจ้งเงียมานี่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 เพื่อนมานี่สวย อุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ ไปเลยไปอุ้ยเชี่ย แจ้งเงียแจ้งเงียแจ้งเงีย กูตายไอเวนโอเคครับ however กูได้สนับมือว่ะมาครับมาใส่เดียวกันเพื่อนมาใส่เดียวกันมาใส่เดียวกันมานี่มานี่มานี่อุ้ย ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มานี่ บาเก็ตมันใช่บาเก็ตท่านผู้ชมมานี่ มานี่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 มึงมานี่กูต่อยมันกูใส่เดียวมันนะมานี่มานี่มานี่ไอ้อุ้ยเชี่ย เอ้ย อุ้ยเชี่ยโคตรสนุกเลยเหี้ยท่านผู้ชม เอ้ยเกมดีเกมดีแนะนำไปเล่นนะครับสนุกชิบหาย กูเป็นมือใหม่กูยังเล่นไอ้นี่เลยมันเป็นแบบกินเกรียนเว้ยมันเล่นเอาสนุกนะครับไม่ซีเรียสอุ้ยเชี่ยระเบิด มานี่ กูคิวติดต่อกันกูคิวติดต่อกัน5ตัวแล้วในตอนนี้เนี่ยโอ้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 ยไฟลวกโดนไฟลวก แจ้งเหตุอันนี้คือเหี้ยอะไร ปืนเลเซอร์เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ เชี่ยเนี่ยกัมมันตภาพรังสี อุ้ยใช้ได้อยู่ถ้ายิงโดนอะนะ ไม่ใช่ว่ะอย่างนี้ต้องใช้สนับมือแล้วสนับมือแม่งโหดจริงกูต่อยทีเดียวแม่ง damage เป็นร้อยเลย เออ อ้าวชิบหายแล้วเอาไงดีเนี่ย อ๋อมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมาใส่เดียวกูดิฮะใส่เดียวมึงเก่งมากนะมานี่มานี่มานี่นี่ โอ้ยเหี้ย <coughs> โอ้ยเหี้ย กูยิ่งเป็นหวัดด้วย แจ้งอีกกูยิ่งเป็นหวัดอะไรเนี่ยค้อน ban hammer อันนี้เรเวอร์พวกปืนลูกโม่นะครับโอเค ดูดิกูลองยิงดิใช้ลูกโม่อุ้ยไม่ได้วะ แม่ง เออ แจ้งอีกโอ้ยเชี่ยเชี่ย แจ้งอีก โอ้มไม่โดนว่ะไอ้เหี้ย ไปเออ40 damage ใช้ได้ นะครับใช้ได้ มานี่ มานี่30 damage นี่โอเคมึงใช้ ban hammer กับกูมา มานี่มานี่ อ้าวจบแล้วเหรอ แจ้ง bro แจ้งอีกถือว่าเป็นตาที่สนุกมากท่านผู้ชมนะครับมาเล่นอีกตาหนึ่งก็พอนะครับเพราะวันนี้กูรีบนอนนะครับ
10 seconds later.
คลาสสิกว่ะโอเคก็ได้ก็ได้คลาสสิกนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ที่แน่ๆน่าจะ free for all ใช่ครับน่าจะ free for all ซึ่ง อย่างน้อยกูต้องการลูกไม้ลูกมือเป็นลูกทีมมาช่วยกันต่อยนะแต่ไทเวอร์แหละ free for all โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไป แม่งไม่โดน เฮ้ยกูไปทำ damage กับไอ้ไหนเนี่ยท่านผู้ชม ไปสวยสวย ไปอ้าวกู kill ที่ตัวหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย ฮึบ ไป ไปเฮ้ย กูไม่กล้าไปประจันหน้าบอกโอ้ยมึงมานี่ ไอ้เวนมานี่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 กู PVP นี่สวยบอกแล้วไงผมมาเทพ PVP เว้ยไหมดูหน้าดิคนเก่งเนี่ยเออ โอเคมาเหลือ6 นาทีนะครับเราต้องหาอะไรทำนะ ซึ่งผมอยากได้ปืนแบบพวกดาบแล้วก็ปืนอย่างเงี้ยมัน combo กันได้ดีนะครับ โอ้เพื่อนแจมด้วยเพื่อนแจมด้วยแจมด้วยมา วันนี้โอ้ยเชี่ย แม่ง ตกไอเวน อะ มานี่มานี่ มานี่มานี่สวย โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึงถืออะไรเนี่ยเฮ้ยมึงจะถือเอาระเบิดมาปาใส่กูดิมานี่ มานี่ มานี่กูบอกให้มานี่เออมาครับคิว3ศพครับ3ศพครับสวยครับสวยสวยสวยไอ้เหี้ยปืนชิบหายกูแพ้ปืน มานี่อุ้ยเชี่ยใช้ได้ว่ะกูชอบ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  Dark Heart เหี้ยปืนอย่างเท่เลยไอ้เทพดิสัตว์ไม่ใช่เท่ แจ้งเงิน โอเคครับสงสัยดูแล้วว่าเราจะได้ของดีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ5 นาทีนี้กูเก็บเรียบนะครับเก็บเรียบกูเก็บเรียบเก็บเรียบเก็บเรียบ เกิดอะไรขึ้นวะ ข้างล่างเนี่ย มันต่อยตีอะไรกันเนี่ยฮะมันต่อยตีอะไรกันมันต่อยตีอะไรกัน มานี่หน่อยดิเป็นเด็กเป็นเล็กห้ามต่อยตีกัน เอาเว้ยเชี่ยเชี่ยกูโดน freeze ท่านผู้ชมกูโดน freeze เวนมานี่มามานี่มานี่เลยมา freeze กูมากใช่ไหมกู freeze มึงกลับเลยกันนะ อุ้ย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 แผนใช้ได้นะแต่รอดไม่รอดกูหรอกนะครับ เสียงอีกโอเคดูเหมือนว่า ไม่รู้ดิ ไหนว่าไอตัวที่สองอยากลองดวล1-1กับมันวะ โอ้เชี่ย มันไปทำอะไรเอ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยท่านผู้ชมกูโดนอะไรปาใส่ มานี่ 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 มานี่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 อุ้ยเชี่ยมันใช้ดาบเดียวกันผมมานี่มานี่ เจ๊งเกือบตาย ไอเวนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูคือผมฟันดาบนะครับแล้วมันจะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าไงทำดาบแล้วฟันดาบแล้วมันช่วยทำให้แบบเลือดผมเพิ่มขึ้นน่ะ นั่นแหละนะครับก็แปลว่าตามนั้นแหละเนาะมานี่มานี่มานี่มาอย่ามาจะมานี่กูมานี่มานี่มานี่ไปกูบุกยังบ้านไหนเหี้ย โอเค มาครับ หน่วยปราบปราม FBI มานี่มานี่ มานี่ มานี่สวยท่านผู้ชมสวยสวยสวยได้แบชด้วยนะครับ
2 seconds later.
อ้าวกูไม่ต้องฟันดาบมันก็เพิ่มขึ้นนี่กูเนี่ย แล้วกูจะฟันเสียเวลาทำพระแสงอะไรเนี่ยเมื่อกี้ก็ช่างแม่งแล้วกันนะครับตอนนี้คือไม่มีใครมาเกิดตรงนี้เลยเว้ย ไม่ก็ไปใส่เดี่ยวกันหมดนะครับเพราะมันไม่อยากมาใส่กับกูนะแต่มีไอ้ตัวหนึ่งน่าจะไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ทำผมเกือบตายนะครับ แล้วสเลดแม่ง <coughs> มันก็ไม่ใช่สเลดแต่คอผมแห้ง มันแห้งเร็วอ่ะมันทำให้ผมไอหนักไอเยอะนะครับ ดูดิใครจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับ Who gonna be the winner เชี่ยมันเล่นอะไรกันนะโอ้ยเชี่ย เอาไปพีพีกันข้างล่างละ เอาไงคราวนี้ลงไปแจมไหมเพราะส่วนใหญ่แม่งก็ไปข้างล่างกันเกือบหมดแล้วว่ะ ไปตัวไปจะมีอะไรเสียหายอุ้ยเหี้ยระเบิดอู้เสียท่าว่ะเสียท่าว่ะท่านผู้ชมกูโดนลุมว่ะโดนลุมท่านผู้ชมกูเสียท่าหนักแล้วผมเสียท่าหนักแล้ว แล้วกูก็ตายด้วย slingshot ไอเวน แม่งเอ้ยเสียดายไอ้เหี้ยดาบแม่งอย่างเท่เลยเหี้ยอย่างเทพอะดาบผมอะ มานี่ มานี่มานี่กูคิวหมดนะกูคิวหมดแล้วตอนนี้มานี่ มานี่โอ้ย โดน freeze เวน โอ้เชี่ย ดูเป็นว่าเราน่าจะเสียท่าให้เขาให้ซะแล้วนะครับ จากการที่กูเสีย มึงจะอะไร มึงจะอะไร มานี่ดิ ให้กูมายิง rocket launcher ใส่มึงงามๆหน่อยนะครับ มานี่ดิ เพื่อนไม่เอานะ มันก็แค่ rocket launcher เอง มันจะยากอะไร ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม มานี่ดิ อุ้ยเชี่ย ตกไปอย่างเยอะ เออ นะครับ ดูแล้วเราน่าจะได้ที่10แต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันช่างมันนะ อ้าว ใช่ที่10พี่อะไรได้ที่2ดิ เออ แจ้งอิด bro โอเคไปปิดคลิปดีกว่านะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะและลืมกดกระดิ่งจะว่าที่ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม บ๊ายบาย